บ้านหลังนี้แจ้งมานะครับว่าค่าน้ำเอ่อสองพันกว่าบาทแล้วนะครับปั๊มทำงานทุกๆสิบสี่วินาทีนะครับ โอเคทะลุหรือยังเนาะ ทะลุ มีน้ำไหม น่าจะ รั่วงอสี่สิบห้า ค่าน้ำเท่าไหร่แล้วนะครับ
ค่าน้ำค่าน้ำเอาเดือนกว่าสองพันสี่ห้าสิบกว่าบาทแต่ทีเนี้ยเขาบอกว่าเขาตัดมิเตอร์ทุกวันที่หนึ่ง หนึ่งถึงสิบสองเนี้ยไม่รู้เท่าไหร่อาจจะประมาณพันอยู่เขาบอกเมื่อวานนี้ไปประปามาไปจ่ายเงิน
อ๋อ สองพันสี่
ใช่
นี่ได้ทำการตัดท่อมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวรอกาวแห้งเดี๋ยวเช็ดปั๊มอีกรอบนึงนะครับ อันนี้ก็ทำการเปิดปั๊มแล้วนะครับเดี๋ยวจับเวลาสักสิบสิบห้านาทีนะครับ หลังจากจับเวลาปั๊มได้สิบเอ็ดนาทีแล้วนะครับ ปั๊มก็ไม่มีการทำงานแล้วนะครับรั่วจุดเดียวนะครับอันนี้ก็จะ ปิด พื้นผิวให้เหมือนเดิมนะครับเป็นกระเบื้องแผ่นเดิมจะมีรอยบิ่นนิดหน่อยนะครับเพราะว่ากระเบื้อง รุ่นนี้หาซื้อไม่ได้แล้วนะครับ โอเคนะครับจบงานครับขอบคุณครับ